สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาสอนทำกิจกรรมทางด้านของ อ่าสงกรานต์นะครับผมสงกรานต์ rov มันสาดรับฮีโร่ฟรีนะครับผมซึ่งชื่อกิจกรรมมันก็เออ บางทีมันก็เรียกยากเนาะโอเคทำยังไงนะครับผมแล้วเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมง่ายๆเลยนะวันนี้นะครับผมชิวๆเลยใครที่ไม่มี ตัวละครต่างๆแล้วหรือฮีโร่ต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่ยังไม่มีทางด้านของ skin ไอริปากัดนะครับผมพี่เรียกปากัด skin ไทยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะลงคลิปแจกโค้ดแบบบ้าระห่ำเลยห้าสิบเจ็ดโค้ดนะครับผมมาก็ประมาณนี้เลยสำหรับ skin นี้เลยนะครับผมไอริปากัดนะครับผมมาตัวนี้เลยนะครับผม อ่าฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่ บอกเลยว่าเออพี่ผมผมอยากซื้อผมอยากเติมคูปองแบบฟรีๆเติมยังไงนะครับผมขอบอกเลยด้วยบัตร True Money แบบฟรีๆนะครับผมตั้งใจดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเติมให้ดู ด้วยบัตร True Money แบบฟรีๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูกิจกรรมเนาะสำหรับคนที่ไม่สนใจก็ skip ไปได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็เข้ามาที่เว็บไอเทมเกมเข้าไปที่ rov นะครับผมแล้วก็เอาบัตร True Money ที่ได้ฟรีๆมานะครับผมแล้วได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ กด True Money Wallet นะครับผมกดเข้าไปเลยนี่เติมแล้วก็เอาเลขบัตร True Money ที่เราได้ฟรีมาจากแอปแอปหนึ่งนะครับผมวางตรงนี้นะ นี่วางเลยนะครับผมแล้วกดยืนยันมันก็จะเข้าเลย นี่ก็ล็อกอิน Facebook Facebook นะครับผมก็ต้องขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมได้บัตร True Money แบบฟรีๆนะครับผม
สำหรับคนที่หาเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับ กดตรงนี้เลย แต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อน อย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เอง จะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่า ทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง rov หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลย อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากได้คูปอง rov แบบฟรีๆนะครับผม
ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมใส่โค้ดพี่เข้าไปด้วยนะครับผมก็จะได้บัตร True Money ไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาขึ้นกิจกรรมกันดีกว่านี่เป็นกิจกรรมทางด้านของรับ skin ไอริฟรีๆนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้โค้ดเดี๋ยวพี่จะแจกให้อีกคลิปนึงนะห้าสิบเจ็ดโค้ดนะเตรียมตัวนะครับผมอาจจะพยายามสุดๆและซูมให้สุดแล้วนะให้มันเขียนเห็นโค้ดนะครับผมสำหรับคนที่ขาดจริงๆนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับผมกับเดี๋ยวขอรับตรงนี้ก่อนนี่เดี๋ยวเปิดก่อนเลยดีมันสามารถเปิดได้ด้วยนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะอ๋อเป็นไง ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเข้าไปหาก่อนนะ อ่าเปิดนี่นี่เปิดรับโค้ดตัวนี้นะครับผมนี่เป็นไงเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกิจกรรมมันศาสตร์นะครับฮีโร่ฟรีรับฮีโร่ฟรีๆนะครับผมก็จะมีเพนซิปวอลคาร์ดนะครับผมแล้วก็อะไรอีกนะอีกตัวหนึ่งไม่รู้นะครับผมก็กดเข้าไปเลยอ่ากดเข้าไปได้กิจกรรมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เลือกอาวุธนะครับผมก็เลือกเลยสำหรับพี่ใช้ปืนกระเป๋าสะพายนะครับผมสายสะพายสุดเท่นะครับผมเป็นปืนกระบอกสีเขียว อ่าเพราะว่ามันบรรจุน้ำเยอะนะแล้วนี่ก็คือแล้วแต่บุคคลที่ชอบนะครับผมว่าชอบอะไร ชอบปืนฉีดน้ำชอบขวดน้ำทั้งกินทั้งสาดนะครับผมปืนฉีดน้ำปิ้วๆหรือขัน สไตล์ rov นะครับผมอ่าพี่ก็ยืนยันที่จะเลือกทางด้านของของชิ้นนี้นะครับผมเป็นทางด้านของ ปืนกระเป๋าสะพายนะครับผมเปิดมาก็จะงงเฮ้ยมันจะรับอ่าทางด้านของฮีโร่ฟรียังไงนะครับผมต้องบอกเลยว่าจะมีการเก็บโทเค็นประจำวันด้วยนะครับผมแป๊บนึงมาโหลดก่อนนะอ่าให้เรากดไปที่รับเหรียญนะครับผมช่องนี้อ่า แป๊บนึงนะพี่หาก่อนนี่ตัวนี้นะครับผมก็ค่าพลังเนี่ยคือแล้วแต่ของมันนะคือมันจะบอกนะครับผมพี่หาก่อนนี่รับเหรียญนะครับผมก็กดรับแหมมัน มัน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 เหมือนเซิร์ฟมันเบอร์เบอร์นะอ่ะก็กดรับมาครับเช็คอินเช็คอินเลยวันเล่นหมดห้าห้าแล้วก็ชนะนะครับผมประมาณนี้เลยนะ อ่านี่แล้วก็ต่อสู้สู้ได้ด้วยนะครับสู้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมอ่ากดลองกดดูนะ สู้กับเพื่อนนะครับผมแล้วก็เชิญเพื่อนด้วยนี่นี่ก็เชิญเพื่อนนะครับผมคือเอาง่ายๆเลยที่คือที่เหลือเนี่ย คือเชิญเพื่อนนะสำคัญนะไอ้สู้กับเพื่อนก็อีกเรื่องนึงนะครับผมพี่อยากบอกว่าให้เก็บเหรียญทั้งหมดนะครับผมเนี่ยนี้ขอเชิญเพื่อนสักแป๊บนึงนะเผื่อมันได้เหรียญเยอะนะครับเหรียญสำคัญนะก็คือโทเค็นของประจำวันเนี่ยอ่ะให้ทำการเชิญเพื่อนกับรับประจำวันนะครับผมไปอัปเกรดอาวุธนี่ครับผมอาวุธที่พูดถึงก็คือปืนกระบอกที่เราเลือกมาว่าจะเป็นขันหรือปืนฉีดน้ำหรือขวดน้ำนะเลือกมาเลยนะครับผมคือพวกนี้เป็น ทางด้านของ อ่าทางด้านของไอเทมที่เราจะไปต่อสู้กับบอสนะครับพวกกิจงายพวกกายหงิดเนี่ยครับผมอะไรประมาณนี้เพื่อรับฮีโร่ฟรีนั่นเองเข้าใจนะครับผมก็คือประเด็นหลักสำคัญก็คือการต่อสู้กับบอสนะครับผมเราก็ต้องอัพปืนปืนฉีดน้ำของเราเนี่ยแหละอ่ะกดอัปเกรดนะครับผมก็จะมีเหรียญอยู่หกเหรียญเชิญเพื่อนไปแล้วเขาตอบรับนะครับผมเราก็จะได้เหรียญเพิ่มมาอีกนะครับผมให้บวก สำหรับพี่นะครับผมให้บวกพลังนะครับผมยิ่งพลังเยอะยิ่งอะไรยิ่งอะไรยิ่งจะทำให้ burn damage ทางด้านของ บอส ได้มากนะครับผมอ่าก็กดอัปเกรดแล้วกดบวกย้ำๆก็ได้นะแต่พี่จะลองดูนะครับมันจะบวกได้ทีเท่าไหร่บวกทีละหนึ่งเองเหรอโอ้โหบวกทีละ โอ้โหทีละหนึ่งนะครับผมโอ้โหอัพบาโบโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้ว ก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมเราก็กดต่อสู้กับบอสนะครับกดไปที่บอสสงกรานต์นั่นแหละก็เป็นพวกกายกิจนะครับผมก็ฉีดได้ห้าครั้งนะครับผมก็ damage ก็ประมาณนี้เลยยิ่ง damage เยอะมันยิ่งลดเยอะนะครับผมประมาณนี้เห็นปะคือต้องมีพันหนึ่งอ่ะอ่ะก็ฉีดฉีดเข้าไปประมาณเนี้ยก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบนะครับผมฉีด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 น้ำไปเงี้ยหน้าประเพณีสงกรานต์อะไรเงี้ยฉีดได้อีกสามครั้งนะครับผมสี่ครั้งแล้ว คือหลักความหลักความเป็นจริงคือไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับผมก็คือทำของตัวเองนะง่ายสุดแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้ที่มันเป็นรูปถ้วยนะครับผมยิ่งคะแนนเยอะยิ่งอัปเกรดปืนเยอะนะครับผมเราก็จะอันนี้สู้กับเพื่อนนะก็คือเหมือนชิงถ้วยอะไรประมาณนี้คือเขามีอ่าปืน damage เยอะอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องใส่ใจเลยตรงนี้ หลักความสำคัญของกิจกรรมนี้คือรับฮีโร่ฟรีใช่ไหมน้องๆก็แค่รับโทเค็นกับเชิญเพื่อนมานะครับให้รับเหรียญแล้วก็มาอัพ damage ให้เยอะที่สุดนะครับผมสรุปให้เลยนะ แล้วก็ไปโจมตีบอสทั้งสี่คนนั้นนะครับผมเราก็จะได้ ตัวละครฟรีๆเลย <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผม อ่าเนี่ยพี่ก็ลองกดเล่นต่อสู้กับเพื่อนก็คือมันก็ได้แค่ได้ point คุณแพ้นะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะอ่าเห็นปะเห็นไหมโทนี่นี่เดี๋ยวลองยิงเนี่ยคุณแพ้โทนี่อะไรประมาณนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรเลย จริงๆนะครับผมอ่าประมาณนี้ก็เหมือนแบบแค่ลองเชิงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยเห็นไหมมี point มีอะไรเงี้ยคือประวัติพวกนี้ก็คือจะเป็นการต่อสู้เพื่อชิงที่หนึ่งนะครับอันดับสองก็คือเราเนี่ยประมาณนี้ก็คืออันดับก็ได้ skin มั้งแต่ไม่ต้องไปแข่งกับเขาหรอกครับผมทำแค่อัพปืนนะครับผมแล้วก็ไปสู้กับบอสสงกรานต์แค่นั้นแหละทุกอย่างจบเลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมชิวๆเลยนะเออมันจะเป็นวอลคาร์ดหรือซิลิเทียหรืออาซิปนะครับผมหรือ อ่าเอลสุนะครับผมแล้วก็เพนนั่นเองห้าตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถเม้นถามได้เดี๋ยวพี่ไปตอบนะครับผมหลักความสำคัญของกิจกรรมนี้เลยคือน้องๆอัพปืนแล้วก็ยิงพวกกิจงงกิจงายเนี่ยให้จบเลยนะครับผมยิงแบบ burn damage ให้จบเลยนะครับผมก็ง่ายๆเลยเนาะคือ burn damage หนึ่งพันอะ เอช พี แล้วก็จะมีการ์ดอีกนะครับผมก็ประมาณนี้ง่ายๆเนาะลองลองดูนะครับผมก็ใครที่อยากได้ตัวละครฟรีๆหรือฮีโร่ฟรีๆนะครับผมและสำหรับไอดีประกาศใครที่ยังไม่ได้โค้ดหรือยังไม่ได้นะครับผมพี่ก็ขาดอีกสองโค้ดที่จริงเติมก็ได้แล้วนะครับผมแต่ขี้เกียจนะครับก็เอาโค้ดมาให้น้องห้าสิบเจ็ดโค้ดนะครับผมแต่จะอยู่อีกคลิปนึงนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ดูมาถึงนี้บวกหนึ่งให้หน่อยนะครับผมหรือพี่ๆคนไหนเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่อ่าผมด้วยนะครับผมพี่พี่เออพี่ก็ได้อะไรประมาณนี้แหละโอเคก็อย่าลืม ตัวละครฟรีนะครับผมหรือฮีโร่ฟรีๆนะครับผมก็ จัดได้นะครับผมอัพปืนให้เยอะแล้วสู้กับบอสนะครับผมเลือด เอช พี หนึ่งพันนะก็จะได้ ฮีโร่ฟรีๆไปเลยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมง่ายๆเนาะง่ายๆง่ายๆง่ายๆ